ผู้นำเรื่องบ้านรายใหญ่อย่าง โฮมโปร ปรับตัวนำเทรนด์ตอกย้ำความเป็นเบอร์หนึ่งผู้นำธุรกิจด้าน Home Solution and Living Experience ในประเทศไทย ด้วยการประกาศทิศทางและแผนยุทธศาสตร์ ห้า ปี ขยายธุรกิจสู่แสนล้านบาท ตั้งเป้าส่วนแบ่งการตลาดเติบโตต่อเนื่อง พร้อมขับเคลื่อนโมเดลธุรกิจด้วยแผน Sustainability เติบโตสมดุลอย่างยั่งยืน สู่เป้าหมายองค์กร Net Zero ระดับโลก ภายในปี คริสตศักราช สองพันห้าสิบ และผนึกกำลังพันธมิตรทุกภาคส่วน รับเทรนด์โลกอนาคต มุ่งเน้นพลังงานสะอาดครบวงจร พร้อมเปิดตัวครั้งแรก First Closed Loop Circular Appliances ในงาน HomePro Next Chapter ก้าวสู่ความสำเร็จภายใต้แนวคิด Make Every Change a Better Life สร้างความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นในทุกความเปลี่ยนแปลงของช่วงชีวิต
โฮมโปรเองดำเนินธุรกิจมา ยี่สิบแปด ปีนะครับ ในการดำเนินธุรกิจเนี่ยเราได้รับความร่วมมือจากผู้ค้าและพันธมิตรเป็นอย่างยิ่ง วัตถุประสงค์ของการจัดงานครั้งนี้ ส่วนหนึ่งเนี่ยเราต้องการแสดงความขอบคุณผู้ค้าและพันธมิตรที่เติบโตร่วมกับเรามาอย่างยั่งยืนในตลอด ยี่สิบแปด ปีที่ผ่านมา อีกวัตถุประสงค์หนึ่งเนี่ยเราต้องการที่จะนำเสนอแผนงานยุทธศาสตร์ โฮมโปร Next Chapter ของเราเป็นแผนงานในการเติบโตไปข้างหน้าอย่างยั่งยืนใน ห้า ปีข้างหน้า โดยเราใช้กรอบแนวคิด Make Every Change a Better Life หมายถึงว่าเราจะสร้างความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นให้กับทุกคน ภายไม่ทุกในช่วงการเปลี่ยนแปลงของชีวิต ดังนั้นเราจึงอยากจะมานำเสนอแผนงานของเรา แผนยุทธศาสตร์ โฮมโปร Next Chapter ให้กับผู้ค้าและพันธมิตรของเราได้รับทราบ เพื่อที่เราจะได้ร่วมกันผลักดัน โฮมโปร Next Chapter ของเรา ประสบความสำเร็จและเติบโตไปด้วยกันอย่างยั่งยืนครับ Closed Loop Circularity เนี่ยจริงๆมันเป็นเรื่องของการนำสินค้าที่ลูกค้านำมาแลก trade in กับเรา หรือเป็น waste ต่างๆ ที่เกิดขึ้นจากการทำกิจกรรมต่างๆในบริษัทนำมารีไซเคิลใหม่ แล้วนำมาผลิตเป็นสินค้าที่เราเรียกว่า Circular Product แล้วนำมาจำหน่ายให้กับผู้บริโภคครับ โฮมโปร Next Chapter เรามีแผนยุทธศาสตร์หลักอยู่ สาม แผนด้วยกัน แผนแรก Synergize Omnichannel แผนที่สอง เรา Superior Superior Experience แผนที่สาม Sustainable Innovation ทั้งสามแผนนี้ จะช่วยผลักดันให้โฮมโปรประสบความสำเร็จ ในแผนงานต่างๆ ทั้งสามแผนงานเนี่ย เรามีการพัฒนาเครื่องมือ เราพัฒนาอุปกรณ์ เรามี upskill ของพนักงานของเรา เรามีการลงทุนในเรื่อง infrastructure ต่างๆ เพื่อให้รองรับแผนการเติบโตของเรา รวมถึงเราก็ขยายสาขาเพิ่มเติมขึ้น และศึกษาโมเดลธุรกิจ ในรูปแบบทางช่องทางจำหน่ายอื่นๆ ที่อาจจะเพิ่มขึ้นมาใหม่ ในช่วงตลอด ห้า ปี ข้างหน้า เนื่องจากว่าพฤติกรรมลูกค้ามีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว เพราะฉะนั้นช่องทางจำหน่ายของเราเองอาจจะมีการพัฒนาเพิ่มเติมปรับปรุงให้ตอบรับกับพฤติกรรมลูกค้ามากขึ้น